BUFFET CHANNEL
วันนี้คือขอให้เก่งอย่างที่ซ้อมกันมา
ให้เก่งอย่างปากหรือว่า
อ่ะวันนี้นะฮะจะมาเล่นเกม UNDERCOVER กันนะครับ
ผมผมรู้แต่ผมไม่รู้เดียวแค่ว่า ผมฝั่งไหน
อ่า
ผมไม่ได้คำแน่นอน ผมไม่ใช่ไว้
ไปแล้วแหละ เอาจริง
ฟ้าขาว
อะไรฟ้าขาวอะไรยิ่งหนักเลยยิ่งหนักเลยเหี้ยพี่กำลังถูกพี่จำจุงกลางจัดแล้วตามพี่อ่ะ
มันกลางจัดแต่ผมไม่ใช่วิทย์ไว้ไงคุณ
ไม่ต้องดิสแล้ว
พี่แก
โหเลย
หัวเลย
ของผม
มันคนคืนยังไง
ทำไมครับ
เอ้าดึกๆแล้วก็ต้องกินปลาท่องโก
เฮ้ยอะไรวะ
ซื้อเป็นปลาท่องโกมาให้
อะไรเขาวะ
นี่ไง
มึงคิดว่าโกงอะไรกลางคืนอะไร กูเห็นของในกล่องแล้ว มาที่เดียวกันหมด
และนี่คือคาสิโนโลเล และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ BUFFET CHANNEL ครับผมขอแนะนำมือกลองที่ไม่ค่อยได้นอน น้องสมัครจาก BUFFET CHANNEL
สวัสดีครับ
นักร้องหัวแหลม น้องหมูเติ้ลจาก BUFFET CHANNEL ราศี Tattoo Colour คุณบอลจาก BUFFET CHANNEL แล้วก็สุดท้ายจั๊ม
อ่ะวันนี้นะฮะจะมาเล่นเกม UNDERCOVER กันนะครับผม เราเคยเล่นเกมนี้ไม่ง่ายเกินถึง สาม ครั้งหรอก แต่ว่าทีมนี้เขาน่าจะเล่นแบบเป็นพันครั้งแล้ว
ไม่ไม่ถึงกับพี่หลักร้อยหลักร้อยได้
ร้อยวันนี้คือขอให้เก่งอย่างที่ซ้อมกันมา
ให้เก่งอย่างปากหรือว่า
ซึ่งเกมนี้นะฮะต้องอาศัยอะไรบ้างครับคุณดิม
ความตื่นตัวครับความ alert ความแบบว่าเฝ้าสังเกตเฝ้าระแวงเฝ้าสงสัยเพื่อจะจับ UNDERCOVER ให้ได้
ซึ่งมันต้องใช้พลังงานใช้สมองปลุกให้ตัวเองตื่นตัวขึ้น เพราะฉะนั้นฮะเราต้องเติมด้วยเนสกาแฟ Triple ทั้ง สอง สูตรครับผม และนี่คือสปอนเซอร์เทปนี้ครับผม ซึ่งมันมี สอง สูตรด้วยกันนะครับ ก็คือสูตรแรกคือ Triple Black แล้วก็สูตรที่ สอง คือ Triple Espresso ครับ รับรองตื่นคูณ สาม เข้มตลอดทั้งคืนครับ เพราะมีเอสเปรสโซ่เต็ม ๆ นะฮะสามช็อตมาพร้อมกับวิตามิน B วิตามิน D นะครับ ช่วยเป็นตัวช่วยในการแบบให้สมองเราตื่นมีสติตลอดเวลาครับผมครับผม
ถ้าชอบแบบใส่นมกลมกล่อมนะฮะ ต้องเนสกาแฟ Triple Espresso ครับผม ถ้าใครเป็นสายแข็งนะฮะ ชอบเข้มๆ ก็เป็นเนสกาแฟ Triple Black กาแฟดำนะครับผม หวานน้อย แต่ไม่ว่าจะรสไหนนะฮะ ก็กินง่ายแน่นอนครับ
ตื่นคูณสามจริงๆ ในราคาสุดคุ้มแค่กระป๋องละ ยี่สิบห้า บาท หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศครับผม
ก็คือธีมวันนี้มันคือธีมคนกลางคืนครับ
วันนี้มาทึมๆหน่อย
แต่งตัวแบบคนกลางคืนและของรางวัลก็คือของรางวัลในธีมคนกลางคืนใครที่ชนะก็ได้ของรางวัลคนเดียวไปทั้งหมด
โอ้ตื่นเต้นมาก
ครับผม
โคตร create
มี present ไหม present ของพี่ตรงคนกลางคืนยังไง
อ๋อ
อ๋ออ๋อที่อะไร
นี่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 เขาวิเคราะห์
นอนนะลูกกี่โมงแล้ว
อ๋อ
อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ด่าเพื่อนพ่อลูกไม่ด่าเพื่อนพ่อ
ด่าว่า
เขาด่าว่าอะไรฮะ
ไม่พูดไม่ได้ลูกไม่
ได้
อ่าอย่างเสม็ดนี่มายังไง
มา
อ่ะทำไมเป็นคนกลางคืนไงฮะ
ผมท่องเที่ยวครับ แบบว่าไปตามที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็แบบตบทรัพย์
ตบทรัพย์
ครับ
อ๋อเป็นโจรมุมเติร์
เดินเบียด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 ปุ๊บได้มา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีค่าเขาเอาเฮ้ยพี่ แล้วเป๋าตังค์อยู่ไหนอะ
เป๋าตังค์อยู่กับเมีย
อ๋อเขาเขาดูแลอยู่
ผิดคนแล้วอีกผิดคนแล้วอีก
ของผมครับนี่ครับคนกลางคืนนี่แหละตอนนี้นะครับก็เห็นตอนกลางคืนผีกะโหลก
ผีก็ผีอยู่แล้ว
เออใช่
กลางวันหรอก
คือเป็นเด็กเสิร์ฟครับ เป็นเด็กเสิร์ฟคนกลางคืน
เสิร์ฟไม่ไม่ตีเทนนิส
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกของผมคนกลางคืนคือผมคิดถึงสาย dark ผมไปใส่เสื้อ The Parkinson มา
ทำไมอ่ะ
ผมมีหลักฐานด้วยนะ
จริงเหรอครับ
ในงานแต่งผม
ไปดูเลยเหรอพี่
แล้วเขาลากผมไปที่มุมมืดๆที่หนึ่งของสถานที่แต่งงานรัฐมานี่มานี่พี่โตจะมีของขวัญวันแต่งงานให้เขาจับผมนั่งลง แล้วเขาก็ทำแบบนี้ใส่ผม ผมก็เลย dark แต่วันนั้นต้นมา ของน้องบอลใส่สูทมาเลย
ครับวันนี้ก็ใส่สูทมาจริงๆก็
จำยังไงนะจำยังไงต่อ
เราก็ทำงานทำงานกลางคืนเหมือนกันก็เป็นนักดนตรีกลางคืน
นักดนตรี
ใช่
พูดไปตอนไหนวะทำไมมัน
กลับมาที่คุณดิมว่ายังไงนะ
ก็คือเรามาเล่นเกมกันครับวันนี้ก็คือเกม
ครับ
คุณบอลครับคุณบอล
เออก็สามมาสายก็เอาชั่วโมงนั้นแหละให้ผมนิดนึง
โอเคโอเค
นั่นแหละผมพูดไม่นานผมพูดไม่นานเท่ารอพี่หรอก
เลิกกองเลยท่าน
แป๊บนึงพี่กลับมา
ยอมยอมยอมพี่
อ่ะยังไงยังไง
ก็จริงๆมันเป็นเอ่อเที่ยงคืนนะครับมันก็เป็นสูตรไปตามแบบพวกทองหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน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 เขาแต่งนี้มาเราแต่งสูทนี่คือนัดกันมา
คือจริงๆนัดกันครับแต่มันไม่เป็นตามนัดครับ นะ
โอเคฮะทุกคนก็พร้อมแล้วนะฮะสำหรับเกม UNDERCOVER นะครับวันนี้เราจะเล่นสัก สอง สาม สี่ ห้า รอบไปแล้วแต่จริงๆแล้วอยากเล่นสักสามรอบแต่ถ้าเกิดว่าน้องเก่งไม่พอแล้วมันตายเร็วอะไรเงี้ยอาจจะเล่นเพิ่ม
ได้
ได้ครับได้ครับได้
ใครได้คะแนนสูงสุดนะก็จะได้ของขวัญที่เป็นในธีมคนกลางคืนไปเลยครับ ไปดูกติกาครับ
กติกา UNDERCOVER เกมนี้ผู้เล่นทุกคนจะถูกแบ่งเป็นสามฝ่าย ฝ่ายแรกประชาชนคนธรรมดาธรรมดาจะได้คำปริศนาที่ถูกต้องเหมือนกันทุกคน ฝ่ายที่สอง UNDERCOVER เกือบจะเป็นคนธรรมดาเพราะได้คำปริศนาเช่นกันแต่ว่าคำนั้นเป็นของปลอมและสุดท้าย Mister White คนนี้จะโปร่งโล่งไม่ได้รับคำปริศนาอะไรเลยผู้เล่นทุกคนจะมีเวลาคนละสิบวินาทีในการผลัดกันให้คำใบ้เกี่ยวกับคำปริศนาที่ตัวเองได้รับเมื่อจบแต่ละรอบจะมีการโหวตผู้ที่ถูกโหวตออกนั้นจะต้องออกจากเกมและเปิดเผยตัวทันทีซึ่งทุกคนจะต้องโหวต UNDERCOVER ออกจากเกมไปให้ได้ ถ้า UNDERCOVER ถูกจับได้ โดนโหวตออกทั้งหมด ประชาชนคนธรรมดาจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้า UNDERCOVER ไม่ถูกจับได้ และเหลือจำนวนเท่ากับคนธรรมดาเมื่อไหร่ UNDERCOVER จะเป็นผู้ชนะ ส่วน Mister White ถ้าถูกโหวตออกแล้วทายคำปริศนาของคนธรรมดาได้ถูกต้อง ชนะเกมไปเลย เก่งเกิน
เอาละฮะ เข้าเกมกันดีกว่า
มาครับ
ตอนนี้ทุกคนได้โรและคำศัพท์ไว้ครบแล้วนะฮะ
เริ่มต้นที่พี่รักครับ
เพลงเพราะ
คนที่สองพี่ตงครับ
หวานเจี๊ยบ
พี่จั๊มครับ
เหนียว
คนที่สี่หมูเติ้ลครับ
อร่อย
คนที่ห้าบอลครับ
ในปาก
และคนที่หกสมัครครับ
หมากฝรั่ง
กูสงสัยมึงมากนะตอนแรก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตอนแรกสงสัยมึงมากนะ
คนสุดท้ายพี่ดิมครับ
ยืดหยุ่นครับ
ยืดหยุ่น
โอเคโอเค
เราดิสกันสองนาทีสองนาทีแค่นั้นจบสองนาทีปุ๊บเงียบเลย
เริ่มครับ
ผมรู้สึก
หมากฝรั่งคืออะไร
คุณเติ้ลไหมคุณเติ้ลไหม
อร่อยมันดูกว้างนะ
ใช่
มันก็กว้างหลายคนนะครับ พี่ตรงพูดอะไรนะ
หวานเจี๊ยบ
ก็กว้างนะ ของพี่อะไรนะ เพลงเพราะ
เพลงเพราะ
มึงก็น่าสงสัย
ผมรู้แต่ผมผมไม่รู้เดียวแค่ว่า ผมฝั่งไหน
อ่าไม่รู้ว่าฝั่ง
ผมไม่ได้คำแน่นอน ผมไม่ใช่ไว้
ผมว่าคุณรัฐมีคำ
แต่ฝั่งไหนไม่รู้
แต่ฝั่งไหนไม่รู้ แต่ไอตัวเนี้ยไม่แน่ใจ
แปลกใช่ไหม
กับ
ทำไมอ่ะ
กับอร่อย
ผม
ว่าเอาอร่อยออกก่อน
คุณใช่
หมดเวลาครับผม
ไม่ว่าจะคิดยังไงนะฮะ ชี้ขึ้นมาครับ สงสัยใครให้เขาออกไปก่อนจากเกมนี้ในรอบนี้นะฮะ นับถึงสามชี้ไปที่คนนั้นนะครับหนึ่ง สองสาม
แล้วจะเสียใจนะทุกคน
เชี่ยเอ้ยจริงไหมเนี่ย
แล้วจะเสียใจ
และคุณหมูต้นคือ
เหี้ยอะไรวะชิบหายหมากฝรั่งยืดหยุ่น ของพี่จำคำว่าอะไรโทษที
เหนียว
เหนียวไอ้สามคนนี้เหมือนพูดด้วยกันหมากฝรั่งยืดหยุ่นเหนียวเพลงเพราะกับในปากเนี่ย พบกันช่วงหน้าครับผม
พักกันก่อนแล้ว
ต่อย
เสียใจด้วยครับผม
เดี๋ยวไทยเดี๋ยวไทยว่าอะไรเดี๋ยวค่อยบอก
ได้ครับ
รอบที่สองนะครับ
ครับ
จะเริ่มต้นที่พี่บอลครับ
เฮ้ยนี่เขา
อะไรนะ
อยู่ฝั่งไหนนะ
สมัครครับ
ครับ เอ่อ ทิ้ง
พี่ดิมครับ
ไอศครีมครับ
พี่รักครับ
ไม่แพง
พี่ตงครับ
กลม
และคนสุดท้ายจ้ำครับ
ๆหลากรส
บอลแบกกูไหม
ใช่
พี่ดิแบกผมไหม
ไป
ตะบอล
จับเวลาสองนาทีเพื่อ discuss กันนะครับ
เพลงเพราะ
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 เพลงเพราะกันเท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องนั่งนิ่งเดี๋ยวไปเลี้ยงลูกต่อเลย
มึงคิดเหมือนกูไหม
กูคิดเหมือนมึง
ว่าเราโดนแล้ว
แต่งแต่งแต่ง
แต่ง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 นี่เพลงเพราะ
เอาไงดีอะ
พวกมึงต้อง
จะเลี้ยงจะเลี้ยงไว้ไหมก็เก็บตัวนี้ไปก่อน
เก็บกูออกก่อนเลย
เล่นเพลงเพราะก่อน
เล่นเพลงเพราะก่อน
หรือจะเอาพี่จั๊มบอก
เขาอันแรกเขาอะไรเหนียวเขาไม่เหนียว
เขาพวกเราแต่แค่อยากดีดออกเฉย
อ่าจะได้หากันน้อย
ดีกว่านะครับ
เอาใครครับพี่เอาใคร
พี่ลังซี่ดีกว่า
เขาไม่พูดอะไรด้วยนะ
มันจนมุมมันจนมุมแล้วมันจนมุม
ก็ไม่แน่เว้ยมึงอาจจะพลาดก็ได้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้
ถ้าเกิดกูไม่ใช่ขึ้นมามึง
สนุกเลย
ห้า สี่ สาม สองไปครับ
ทำไมมึงชี้กูอะ
ชี้เผื่อรอบหน้าชี้เผื่อรอบหน้า ผลโหวตเป็นที่ผมนะฮะผมคือ
กูแล้วแหละกูแล้วแหละกูแล้วแหละ
รอบสามเริ่มเลยฮะ
พี่ตองครับ
โอ้ตายเลย
มีหลายรูปทรง
พี่ผมให้พี่พูดใหม่ พี่พูดใหม่เถอะ
ไม่ได้เหรอหลายสี
กูว่ามีสีเดียวนะ
หรอ
พี่จั๊มครับ
เป่ากลม
เป่าแก้วหรือเปล่า
คนที่สามครับพี่บอลครับ
สมาแก้ว
นี่สมาแก้ว
กันใจจัด
สมัครครับ
สุบละเฮ่สุบละเฮ่ นี่อะไรนี่ดีอันนี้ดี
และคนที่ห้าพี่ดิมครับคนสุดท้าย
ชอบถูกตีน
อุ้ย
เออ
ไอ้ยี่กลัวพี่ดิม
ว่าเอาพี่ดิมออก
อันนี้แปลกมาก
ใช่
โอ้ยเอาเถอะ ให้กูอยู่ไปทำไม
อ่า discuss กันสองนาทีครับเริ่มครับ
ไม่ต้อง dis แล้ว
พี่แก
เลย
อะไรไหมให้งั้น
โหวตนะครับห้า สี่ สาม สองโหวตครับ
ครับ
พี่ตรงจะเป็น เดี๋ยวผมว่าถูกจับได้
เออเออฮะเนี่ยถ้าหลุด
เขียนว่าชีสตอนแรกเออ
ถ้าหลุดเข้าตานี้ใช้คำว่าอะไร
ก็ยังไม่รู้มั่วๆอยู่กูไม่ค่อยรู้จักเพลง
โอ้ยเพลงกูลูกอม
อ๋อลูกอม
รอบนี้สรุปคะแนนเป็นยังไงบ้างครับ
ประชาชนเป็นผู้ชนะได้คนละสองคะแนนครับพี่บอลสมัครแล้วพี่ดิมแล้วก็พี่จั๊มครับผม
โอเคฮะเดี๋ยวเราเริ่มรอบที่สองกันเลยนะฮะครับพวก UNDERCOVER มึงเตรียมตัว
เอ๊ะพี่ดิมซึมๆมาสมัครซึมๆ
ก็พวกคุณเนี่ยได้กินไปแล้วผมยังไม่ได้กินเลย
อ่ะโอเคเริ่มที่ใครก่อน
พี่ดิมครับ
แต่ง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 
พี่รันครับ
โฟล์คสวาเกนครับ
พี่ตงครับ
แข็งแกร่ง
คนที่สี่พี่จั๊มครับ
เจริญ
โอ้โหนี่กว้าง
คนที่ห้า
สองอย่าง
หมูเติ้ลครับ
อากาศหนาว
เฮ้ยได้สองอย่างเหมือนกัน
บอลครับ
ดี
ขาวขาวโพด
มึงบอกกว้างไง
ฝรั่งครับ
เวลาสองนาทีในการ discuss กันครับ เริ่มครับ
เมื่อกี้ยังไงนะ
ดีไงผมว่าผมดีไงมันดีมันดีไง
เขาอาจจะกว้างๆหรือมีสองชั้นมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ผมสองสามชั้นอ่ะ
ไม่มีคำครับเขาไม่มีคำโจ๊ะโจ๊ะ
ว่างเปล่า
ตอนแรกหันมองหน้านะโอ้โหสว่างวาบเลย กูนึกว่าให้กูอยู่หน้า เค เอฟ ซี มา
ขาวจั๊ว
ใส่ชุดมาเลย
อย่าเพิ่งคึก
เติมพี่เติม
ลองลองเอาดีเอาก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะแล้วฝรั่งคุณอ่ะ
ฝรั่งแน่นอนฝรั่งเดี๋ยวเอาต่อไป
เสียงเก้าเสียงเก้า
หมดเวลาครับผมได้เวลาโหวตนะครับชี้นิ้วขึ้นฟ้าก่อนครับ
ตามผมมาเลยนะทุกคน
เอาแน่นอน
เอาใครเอาใคร
ตามผมมาเลย
มาเลยครับ
ฝรั่ง
ห้า สี่ สาม สองโหวตครับ
ตามผมมาพวกคุณตาเขหรือเปล่าเนี่ย
พี่บอลออกพี่บอลคือ
ทำไมต้องตาแรกวะ
ไล่คำไหมไล่คำก่อนไหมว่าใครพูดว่าอะไรบ้าง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะ
พี่ดินบอกว่า
แต่ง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 
เป็นเมโลดี้
พี่รัฐบอกว่า
Volkswagen
Volkswagen ผมบอกว่าแข็งแกร่ง
แต่ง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 ขาหมู
เอ้ยแต่สองคนนี้ดู
ดูส้มๆนะ
ดูซึม
ผมยังไม่
โอ้โหสงสัยยังไม่ตื่นตัวนะฮะ แบบนี้ต้องดื่มเนสกาแฟ Triple ครับ ให้ตื่นตัวเลย ถ้าชอบแบบกลมกล่อมนะ ใส่นมนะครับผมก็ดื่มเนสกาแฟ Triple Espresso ถ้าชอบเข้มๆนะครับผมก็ดื่มเนสกาแฟ Triple Black สูตรหวานน้อย
จะสูตรไหนก็อร่อยฮะดื่มง่ายครับ จะช่วยให้คุณตื่นตัวยาวๆ เพราะว่ามีเอสเปรสโซ่เต็มๆสามช็อตนะฮะ พร้อมกับวิตามิน B วิตามิน D นะครับ ช่วยในการตื่นตัวคูณสามเข้มแบบตลอดคืนยาว
เป็นยังเขาอยากกินเข้มเขาเปอร์เซ็นต์น้ำเปล่าวะ
ไม่ใช่ยังบอกบอกบอกใช่เข้มนันบอกใช่เข้มนัน
เฮ้ยนี่นี่อีสานแท้พูดโคตรคือ
เออมันคืออ่ะ
เข้มเคยฟังสำเนียง
อ่ะดื่มหน่อยดื่มหน่อย
อ้าว
เริ่มได้กลิ่นแล้วแบบเริ่มจะกระดับไปเฉงแล้วไม่ได้
โอเคโอเค
ๆอ่ะเข้ารอบสองเข้ารอบสอง
เริ่มต้นที่ต่อมาครับ
แพ้
อะไรฮะ
แพ้แพ้
แพ้หรือแพ้
แพ้แพ้
พี่ครับ
ชาลีแชปปิน
คนที่สามพี่รักครับ
ยูโร
พี่ตองครับ
เครื่องยนต์
แข็งแกร่งเครื่องยนต์นี่มึงมาแล้ว
คนที่ห้าพี่จำครับ
เหล็ก
และคนสุดท้ายคุณเต้นครับ
แชมป์
อืม
แชมป์แชมป์
เวลาสองนาทีเพื่อ discuss กันนะครับ
มีใครเข้าใจแพ้สมัครบ้างพี่
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
ไปแล้วแหละเอาจริง
ฟ้าขาว
อะไรฟ้าขาวอะไรยิ่งหนักเลย ยิ่งหนักเลยเหี้ย
พี่พี่ช่วยผมหน่อย
ไอ้นะ
พี่ช่วยผมหน่อย
ฟ้าขาวใช่ไหม
ใช่
ของของเติ้ลอะไรนะ
พอกันเลยนะพอกันเลย
ไม่ใช่
มึงไปด้วยกันเลย
เอางี้ไหมใครจะออกก่อน
ฟังผมฟังผมพูดให้ชัดนะฟังผมพูดให้ชัดนะพอนี่บอกฟ้าขาวผมบอกยิ่งหนักเลยเพราะความหมายของผมไม่ใช่แชมป์ปีนี้ จริง
งั้นเอาสมัครออกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ของผมนี่เป๊ะเลยนะ ผมเป็นประชาชนจริงๆนะ
เอ อเป๊ะๆแหละก็ออก
ไม่ใช่ จริง ๆ ผมหลายชั้นไอ้พวกผมเล่นกันโหดนะ
เล่นกันโหดนะเฮ้ยไม่ก็ดีดีก็เอาออกไปก่อนไง
หมดเวลาครับผมชี้นิ้วขึ้นฟ้าครับ ห้าสี่สามสองหมดครับ
ดิมเออดิมก็กินด้วยกันเมื่อกี้เนี่ยกินด้วยกันแล้วทำไมไม่โดนอ่ะ ถ้าผมเป็นประชาชน ผมจะคุยกับพี่ ไม่น่าไปแพ้เลยรู้งี้น่าสึมไปกันอีกอันหนึ่งดีกว่า
รอบที่สาม
ครับ
ใครคนแรก
เริ่มครับใครคนแรกครับ
พี่ดิมครับผม
ซูเปอร์แมน
โอ้ยงงเลยไอ้นี่งงงงหนักเลย
ผมรู้จักดี
พี่รักครับ
เมา
โอ้ย
พี่ตองครับ
ปราสาทดิสนีย์
พี่จ้าครับ
เบียร์
คนที่ห้าเติ้ลครับ
มัด มัดอะไรเอ่ยมัดอะไร
แน่นๆเลยนะ
เฮ้ยเลยอ่ะ
สองนาที discuss กันครับเริ่มครับ
ไอ้นี่หน้ามันเย่นะ
ไปพูดหน่อยสิ
นี่พูดว่าอะไรนะ
ผมมาสงสัยคุณ
ไม่ตรงพูดว่าอะไรตรงพูดอะไร
ปราสาทดิสนีย์ โลโก้ของดิสนีย์สร้างจากที่นี่ ต้นแบบมาจากที่นี่
โอ้ลึกลึกลึก
มันก็ลึกดี
ลึกลึกดีมีความรู้ด้วยนี่
จะไปเติ้ลอยู่แล้วพอเจอดิสนีย์เขวนิดนึง
เอาต้นออกก่อนได้
ได้เหรอ
ได้
พี่กำลังถูกพี่จำจุง ตอนแรกเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรบ้าง
พี่จ้ำคือเจริญ
เจริญ
คือกลางจัดแล้วตามพี่อ่ะ
มันกลางจัดแต่ผมไม่ใช่วิศวะไงคุณ เอาง่ายๆเอาเติ้ลออกก่อนแค่นั้นแหละ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
เติ้ลออกก่อนคือถ้าต้นถ้าต้นออกแล้วไม่ใช่คุณจะโหวตผมก็ได้
พี่พี่ผม
เพราะว่าอย่าง
นี่คนพูดอยู่
เพื่อนๆเขาบอกว่าคนนี้เขาเป็นมือสไวเก่งมากเขาเชื่อมโยงเก่งมากสมมติถึงรอบสามอ่ะเป็นไปได้สูงมาก
เขารู้แล้วว่าคำว่าอะไร
แต่ UNDERCOVER ไม่เก่งครับ คือเขาเป็นประชาชนแล้ว ที่ผมเรียกมาแบบ
อะไรอะเนี่ย ดูยิ่งดูเหี้ยไอ้สัตว์
ชี้นิ้วขึ้นฟ้าครับผม
ว่ายับยับ
คนที่คิดว่าเป็น UNDERCOVER ออกไปให้ได้ครับ
โลโก้ของดิสนีย์สร้างจากที่นี่
จะไปเติ้ลอยู่แล้วพอเจอดิสนีย์เขวนิดนึง
เอาต้นออกก่อนได้
ได้เหรอ
ได้
พี่กำลังถูกพี่จำจุง
มันกลางจัดแต่ผมไม่ใช่วิศวะไงคุณ
ห้า สี่สามสองหมดครับ
แล้วแต่นะก็ไม่รู้นะ ผมก็พึ่งกันเองพึ่งตัวเองกันแล้วกัน
หมูเติ้ล
คือ
อันนี้อันนี้แม่งซวยตรงไหนรู้ป่ะซวยตรงไอ้เขี้ยหมักนี่แหละมันเสือกมันเสือกพูดว่าแพ้ซึ่งมันเป็นคนไม่ดูบอลไอ้คำที่ผมได้พี่รู้ว่าคือคำว่าอะไรไม่ใช่อาร์เจนตินานะ
ไม่ใช่
สวิตเซอร์แลนด์แล้วแม่งกลายเป็นลิงก์ทำให้ผมกลายเป็นพวกมัน
เอ้า
ซวยจัด
สะกดผิด
ก็ถือว่าชนะนะ
แต่ว่าคำคำเต็มเขียนว่าประเทศ
เยอรมัน
ลืมคำว่าประเทศ
ใช่โอ้
แสดงว่าเล่นมาตั้งนานนี่สไว้คะแนนแล้วเนี่ย UNDERCOVER แพ้ไปแต่จริงๆแล้วคือปรากฏว่าคุณบอลนะครับเขียนว่าเยอรมันอย่างเดียว
ไม่ได้มีคำว่าประเทศ
แสดงว่า
ตกหล่นแต่ถือว่าชนะแหละ
มิสเตอร์ไวท์ทายถูกครับ
โอ้ย
นำโด่งนะฮะคุณบอลหกคะแนนครับ ก่อนเข้ารอบที่สามนะฮะวันนี้ก็ชวนคุยกันนิดหนึ่งดีกว่าอ่ามาก็ไปกินเล่นเกมกันยาวๆมาหน่อย Buffet Channel มีอะไรจะฝากไหมมีอะไรจะอัปเดตไหมฮะ
ไม่มีครับ
อ้าวเฮ้ยนี่บอกหน่อย
มีนิดนึงนะ
มีฝากอยากฝากให้เด็กไทยกตัญญูกว่านี้ครับรู้คุณคน
ก็คือฝากให้เด็กๆทุกคนกตัญญูกับพ่อแม่นะครับแล้วก็ติดตามช่องบุฟเฟ่ด้วยนะครับ Buffet Channel นะครับผม
ไม่ต้องติดตามนะครับแต่กตัญญูต้องมาก่อนไอ้เรื่องติดตามไม่ต้อง
กตัญญูก็พอ
ครับ
เดี๋ยวบุฟเฟ่ไปติดตามคุณเอง
กตัญญูเดี๋ยวกูติดตามเอง
แล้วก็ Tattoo Colour นะฮะเมื่อวานนะครับปล่อยเพลงมาแล้วนะครับชื่อเพลงว่า
แล้วแต่แม่คุณ
แล้วแต่แม่คุณอยากให้ลองคิดดูมันจะดีแค่ไหนเพื่อนกันต่างรู้ใจมารักกันดีกว่า
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็มันเป็นเวอร์ชันพิเศษที่มีคุณตั้งแบดบอยด้วยครับ
เออไปดูนะเขาแรปอะไรมาก็ไปนั่งฟังเขาซะโอ้โหจีบกันสนุกสนาน
ติดตามรีวิวแล้วแต่แม่คุณได้นะครับในช่องทางของ Small Room นะครับ YouTube ของ Small Room ได้เลยนะครับผมติดตามได้เลยนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
เขาพี่มองหน้าผม
กริ๊งกริ๊งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับและช่อง Buffet Channel ด้วยนะ
โอเคงั้นเกมสุดท้ายเดี๋ยวเริ่มครับ
ก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าคนแรกคือคุณจั๊มนะครับผม
ฮะสวย
เติ้ลครับ มีค่า
ครับค่าครับ
มีค่าบอลครับ
เดี๋ยวรู้
สมัครครับ
ขุดเหมือง
คนที่ห้าพี่ดิมครับ
ของแรง
อืมแรง
พี่รักครับ
Shiny
และคนสุดท้ายพี่ตองครับ
สวมใส่ ผมจะบวชสมัครนะครับ
โอ้โหเลยเหรอ
เย็นเย็น
คือมันมีมันมีระหว่างสมัครกับตรงสำหรับผม
แต่สำหรับผมว่าพี่ตรง
เพราะอะไรเพราะอะไร
พี่ตรงพูดเลยนะ
สวมใส่
ไอ้หมักคืออะไร
แต่ตรงเข้าใจได้นะแต่ตรงเข้าใจได้
เข้าใจได้แต่แต่มันมาท้ายสุดไง
ตั้งแต่คำที่ทุกคนได้มันไม่ได้สวมใส่นะหรือพี่อ่ะ
นี่วันนี้มีหว่าเลย
บอกก่อนว่า
คำว่าอะไรนะ
สวมใส่ของผมผมแก้ตัวได้นะทุกคนที่พูดมาไม่มีใครสื่อถึงการสวมใส่แต่ผมกล้าที่จะแทงคำว่าสวมใส่
รอดรอดรอด
อันนี้ก็น่าสงสัยนะวึ่มวึ่มเนี่ย
วึ่ม
วึ่มวึ่มไปเลย
แป๊บนึงนะมีใครไม่เข้าใจบอลบ้าง
ผมไม่ค่อยเข้าใจบอลเท่าไหร่
ไม่เข้าใจบอล
โอเคแล้วพี่เข้าใจบอล
ไม่เข้าใจผม
ไม่เข้าใจ
โอเค
พี่เข้าใจปะ
เข้าใจ
โอเคงั้นคุณสองคนนะ
ผมอยากเอาตรงออก
ไอ้จริงเหรอวะจริงพี่พี่ไม่เข้าใจบอลได้ไง
วึ่มเนี่ยเหรอ
ใช่
ขอดูวึ่มอีกทีได้ไหม
ครับผมเอาเนี่ยครับคิดไม่ได้ใจก่อนนะครับว่าจะโหวตใครห้าสี่สามสองโหวตครับ
นั่นแน่
ไปไหน
ตัดสาดไปสิถ้าพี่เป็นประชาชนก็โทษที
เดี๋ยวผมก็ถูกจับได้ครับผม
ไปแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
พี่จำครับ
รวย
เติ้ลครับ
แข็งแข็ง
บอลครับ
สี
คนที่สี่ประมาณครับ
สโนไวท์
คนที่ห้าพี่ดีมครับ
Will you marry me
พี่รัฐครับ
ชายแดนพม่า
มาทางไหนวะ
จับเวลาสองนาทีในการ discuss นะครับเริ่มครับ
ให้ให้ผมเดาเลยนะ UNDERCOVER ส่วนพี่ดิมเอาไว้
เพราะว่าเขาจับทางได้แล้วประมาณนี้
ใช่ เขาจับทางได้แล้วแต่ผมว่าตอนเขาพิมพ์คำอ่ะเขาพิมพ์ผิดเขาแค่ scope หมวดหมู่แต่เขาไม่รู้ว่าคำจริงๆอ่ะมันคืออะไรผมก็เลยต้องรีบจับก่อนที่จะใบ้แล้วเขารู้จนได้แล้วพี่ค่อยสุดท้าย
เฮ้ยทำไมอ่ะเราผิดพลาดตรงไหน
โอ้โหผิดหลายจุดเลยพี่แต่พี่เอาไว้ก่อนได้
ของแรของกูไม่ใช่
ไม่ไม่มันมันได้เยอะมันได้เยอะมันไม่ใช่อย่างที่พี่คิด
จะลองพิมพ์ดูไหมล่ะ
ก็ก็โหวตกันได้แต่ไม่รู้นะ ลองดูลองดู
ไว้
เราโหวตทีนี้ขึ้นมาครับห้าสี่สามสองโหวตครับ
นั่นแน่
เขาไม่รู้ชี้ใคร
พี่จะพิมพ์คำว่าอะไร
โคตรยาก
พี่เอาไว้ถูกจับได้ครับ
คนที่โหดจริงว่ะ
ครับผม
เฮ้ยคนต่อไป
รอบต่อไปนะครับจะเริ่มต้นที่พี่รัฐครับ
อะไรพี่
อยู่ใต้ทะเล
โอเคคนละพวก
ใจใจเลย
อะไรว่าสาหร่ายเหรอ
พี่จังครับ
เอ่อ diamond
ต้นครับ
รูบี้
พม่ากูก็ถูกอยู่แล้วไปใต้ทะเลทำไมวะ
พี่บอลครับ
ทับทิม
และคนสุดท้าย
น้อยหนักน้อยหนัก
อัญมณี
เอางี้เลยดีกว่าเอางี้เลยดีกว่าผมว่ายังไงมันก็เป็นอัญมณีอยู่แล้วผมก็เลยพูดแบบว่าใต้ทะเลเพราะมันมีอัญมณีมันมีหลายแหล่ง
พี่รู้ตัวป่ะว่าพี่ยิ่งแก้ตัวถ้าพี่รู้คำที่มันใช่มันคู่กับที่คำที่พี่พูดออกมามันชี้ตัว
ดูแย่เรื่อยๆ
กูเองฆาตกร
กูพูดอะไรได้ป่ะใต้ทะเลมา
ไม่ได้ครับไม่ได้พูดไม่ได้ครับตายแล้วพูดไม่ได้
ไม่
ใต้ทะเลมากู
พี่พี่แก้ตัวให้เสร็จก่อน
เออ
เอาเสร็จแล้วโหวตเลยไหมโหวตเลยไหมโหวตเลย
โหวตนะครับ ห้า สี่ สาม สองโหวตครับ
เอาจะตายทำใจสอนแล้ว
โอ้โห เรื่องโอเวอร์ถูกกลับได้ครับผม
เป็นแม่งทุกตาเลยนะ cover
เฮ้ย
พี่พิมพ์ไปครับว่าอะไร
เพชรเพชร
อ๋อ
คำคำจริงคืออะไรครับ
อัญมณี
แต่ว่านี่แต่ว่าที่แข็งสุดโลกไงมันเอาเอาเพชรมาแต่อันนี้มีธานอส
ธานอส
เออ
เดี๋ยวตอนแรกเกือบแล้วพี่เกมผม
ไอ้รอบที่แม่งแบบบอกบอกพม่ากะว่ามันคืออัญมณีแล้วแต่แบบไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะ
โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับผู้ชนะได้ไปแปดคะแนนด้วยกันเลยคุณบอล
เก่งจริงๆสมแล้วที่เขาเล่น UNDERCOVER บ่อยมากน้องเขาเก่งจริงแหละวันนี้เขาก็เลยได้ของรางวัลทั้งหมดไปคนเดียวเลยครับ
ตัดจบเลยนะตัดจบเลย
จบดูของรางวัลก่อน
ไม่ดูได้ไหม
ดูก่อน
ดูแลตอนนี้นะฮะเรามาดูของขวัญที่คุณบอลจะได้ไปนะในธีมนะฮะคนกลางคืนอย่างแรกเลยนะฮะ
เฮ้ย
ของใครครับ
ผมครับ
แล้ว
ยังไงยังไง
ทำไมอ่ะ
คนกลางคืนเวลาทำงานแล้วแบบว่าเวลาตื่นเออนอนน้อยก็มีอันนี้ให้ดูแลใต้ตาให้มันดูแบบว่าสมบูรณ์
อันนี้มาจากหนองคาย
เฮ้ยหมู import มาเลย
นี่พญานาค
ของผมของผมครับ
ยังไงยังไง
ก็กลางคืนมันมืดไหมล่ะ
มืดมืดมืดเลยกูเข้าใจได้
อันนี้มีประโยชน์ไหมตอนมืด
เออก็มีมีเฮ้ยแล้วรู้ไงว่าไหนติดไหนดับอะเติ้ล
ก็ต้องลองจุดดูปึ๊บ
อ่ะ
ติด ก็เก็บไว้
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้เก็บไว้อันนี้จุดแล้วแบบเฮ้ยติดติดเหี้ยของไม่ดีกูไม่ได้เล่นมุกเลยสัตว์
ติด
อันต่อไปนะฮะ เอาไปใช้คู่กันกับเมื่อกี้เลย
ครับพี่
เทียน
อันนี้ของใครอ่ะ
ของกูเอง
ทรงเดียวผมเพิ่งไปซื้อเมื่อกี้
กูเห็นของในกล่องแล้วมาที่เดียวกันหมด เทียนเทียนนะเอาไปใช้กับพญานาค
ครับผมอ๋อ
ไฟลงไฟดับ
อันนี้สำนักเดียวกัน
เฮ้ยของผมของผมคือถ้าคนตอนเช้าจะเป็นช้อนกาแฟ
อ่าใช่ครับ
ถ้าคนตอนกลางวันจะเป็นช้อนก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ถ้าคนกลางคืนจะเป็นอันนี้
ที่เกี่ยว
ไปคน
โอ้โหอันนี้มาจากฝรั่งเศส
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ของผม
มันคนคืนยังไง
เฮ้ยทำไมครับ
เอ้าดึกๆแล้วก็ต้องกินปลาท่องโก
เฮ้ยอะไรวะ
ซื้อเป็นปลาท่องโกมาให้
อะไรเขาวะ
นี่ไง
มึงคิดว่าโกะกลางคืนอะไร
อ่ะถ้ามันใช้เป็นปลาท่องโกไม่ได้เวลาเดินทางไกลๆทานคู่กาแฟ
เป็นไง
อยู่ท้องเหรอ
อยู่ท้องครับ
ต้องเป็นกาแฟอะไรวะ
ต้องเป็นเนสกาแฟ triple
อ่าโอเค
อ่ะอันถัดไปอันถัดไป
ครับ
นี่
โอ้ย
อันนี้ของตัวเอง
ของผมเอง
ตัวเองเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
คนกลางคืนอ่ะกลางคืนเมื่อกี้ไม่ได้นะพี่ขี้ขี้แบบมองไม่เห็นนะกลางคืนอ่ะผมก็เลย
ไฟฉาย
ไว้ปึ๊บ
ไม่ใช่ฮะก็อันนี้เข้าไป
อะไร
อ๋อใจที่คน
มันจะสบายกว่าถ้าเกิดจับจับอย่างเงี้ยเนี่ยคืนล่วงนะ
แต่แต่แต่นี่มันใหญ่กว่าด้ามมันใหญ่กว่า
ด้ามมันพอดีมืออ่ะได้อะไรอันนี้ได้อะไร ไฟฉายไฟฉายก็ส่องแล้วก็คนคนกลางคืนครับ
อันสุดท้ายสุดท้าย
ของใครก่อนอันนี้
ของคุณรัฐ
เฮ้ยผมว่าคนนี้น่าจะมีสาระที่สุด
อธิบาย
คนกลางคืนเนี่ยเวลาดึกๆเนี่ยเล่นตีเสร็จปุ๊บหิวข้าวต้มไงผมก็เลยโทรสั่งร้านข้าวต้มมาตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืน
ถามถามสั้นๆบูดบอกครับ
พูดเล่นพูดเล่นสั่งเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อเมื่อกี้เลย
อันนี้ก็มีนำเลียบหมูสับ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
เย็นชิบ
นี่คือผัดบุ้งไฟแดง ข้าวต้มสองถุง
เดี๋ยวร่วงมือเดี๋ยวร่วงมือโอ้โห
ภาคภูมิใจไหมฮะของขวัญที่ได้วันนี้นำกลับไปด้วยนะนำกลับให้ครบอย่าไปทำเหมือนไอ้พวกอัตรามันก็เอาของไว้นี่
ไอ้ตรงนั้นห้อยถุงนี่ได้เปล่าวะ
ไม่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 เอากลับ
เอากลับได้หมดเลย
ผมเลือกไม่ถูกเลยครับ
ไม่ต้องเลือกคุณได้ทั้งหมดไปเลย
ไม่เลือกว่าเอาไหนทิ้งก่อนเนี่ย
ทิ้งอันไหนก่อน
แล้วก็วันนี้นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับวันนี้นะฮะตื่นคูณสามเข้มตลอดคืนกับ เนสกาแฟ Triple Espresso และ เนสกาแฟ Triple Black นะฮะสูตรหวานน้อยทำให้คุณตื่นตลอดคืนเพราะมีเอสเปรสโซ่เต็มๆสามช็อตมาพร้อมวิตามิน B และ D ครับ
ราคาสุดคุ้มครับแค่กระป๋องละยี่สิบห้าบาทครับหาซื้อได้ที่ครับเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศครับผมตื่นคูณสามเข้มตลอดคืนไปด้วยกันนะครับ
ครับวันนี้นะฮะก็คาสิโนโรเลสนุกมากก็ขอบคุณ BUFFET CHANNEL ด้วยครับ
ครับโคตรเซียนโคตรเซียน
วันนี้ลาไปก่อนครับกับคาสิโนโรเลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ